ฝนตกไม่ออกไปไหน กินแค่นี้ หอมแท้เนาะ มีอะไรก็ใส่ไป เป็นตาแซ่บแล้วไปพี่น้อง ไม่ต้องออกข้างนอก <laughs> Not go out. กินข้าวหรือเลี้ยงผีพี่น้อง รองท้องจ้ะ หิวข้าว ทำกับข้าวไม่ทันจ้ะ มีอะไรก็คว้าใส่ปากไว้ก่อน <laughs> หิว โอ้ ปลากระป๋อง มา มาฟ้าวกินพี่น้อง จะได้ไปเฮ็ดกับข้าว มักหลายเลย มะเขือแก่พี่น้อง หิวๆ แซ่บเลยเนี่ย หิวข้าว เฮ็ดกับข้าวบ่ทันพี่น้อง แซ่บ นี่ล่ะเขาเอิ้นว่าคนเลี้ยงง่ายพี่น้อง คนเลี้ยงง่ายคือได้เลี้ยงเจ้าของว่ะ โอ้ <laughs> กินหลายโพด นี่ขนาดรองท้องแล้วเนี่ย ให้ข้อยฟ้าวกินฟ้าวเมี้ยนสำรับก่อนเด้อพี่น้อง สิเฮ็ดกับข้าวจ้ะ สิเฮ็ดกับข้าว <laughs> เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชม ฝนตกฟ้าร้อง กินคือเก่าหั่นล่ะ บ่ต้องออกนอกบ้านซ้ำ มีอะไรก็กินกินไป Thanks so much, my friend. It is a easy meal. Thanks for your support. See you next video. Have a beautiful raining day. Bye bye. Bye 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 bye.